น้อง นางเอ้ย เนี่ย คนคุ้มของให้ด้วยเนี่ย มาเฝ้าของให้
ตะกี้ยายหล่อนเลี้ยงบัดนี้ยายหล่อนตาย
อ่ะ
กูเป็นคนไปเห็น
ยายหลอนเลี้ยงยายหลอนบังคับให้มาคุ้มเนี่ยเฝ้าแพ้แว่ว่าไปใส่เลย อย่าลืมฉีดยาให้หนูเด้อยาขี้เหียนนะโอ้บ่แม่นกินซื้อยาขี้เหียนนี่หนูนะเด้อ
มันบ่กี่เฮียนดอกมันกดมัดกดหยังมันไปนอนเซิงอยู่
กันนั่นละอันเดียวกันน่ะตายหมดพุ่นน่ะปูน
ไปนอนไปเซิงบ้านผู้สาว
พุ่นน่ะเขาเฝ้าของให้แหมกูมาเฝ้าของแพ้แว่อยู่หูพ่วมก็ยังเห็นรถเข้ามาจอดแล่นเข้ามาเลยเด้ตั้ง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 
กูซอยชีวิตมันมันแห่งแต่ มันแห่งแต่ฮักกูก็เก่าบ่นมันก็
หนาวหมานหูควมคือหยังนี่
มันก็ยืนเห็นมากูไปอั่น
เนาะเฝ้าของให้เฝ้าของให้นานางจิลูกเฝ้าของให้นานาง
กูไปประคนใช่อั่น
เฝ้าของให้นานางเก
มันก็พ่อเด้อมันก็พอสม่
ง หนูเก งเก่งเก่งเก่งเฝ้าของนั่นเขาสั่งของมาประท่านได้เห็นมาเฝ้าของให้แล้ว
ที่ไปลบลูกปืน ลบลูกปืนคนใช่มันก็ไปยืนพอ่ทางกู
อืมเก ง ไปใกล้น้องเห็นไหมคนนอนเฝ้านางกูมามันเล่นเขามาเลยไหม จะได้นายวันมาเฝ้าทุกคืน ยามค่ำมีคนมา